วัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้าคันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob รถปี 2021 นะคะสำหรับปี 21 จะได้เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 114 cubic แล้วค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นค่ะลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ 6,000 กับ 43 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob ปี 2021 นะคะ สเปคของตัวรถก็เป็นสเปค MLY ค่ะ ประกอบไทยนะคะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 1 ปี 21 เลยนะคะ โมเดลก็จะเป็น FXBBS นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น 114 cubic จากปกติ Street Bob จะเป็นเครื่อง 107 นะคะ พอปี 21 ก็จะได้เครื่อง 114 แล้วค่ะ 1,868 cc นะคะล้อยังเป็นล้อซี่ลวดนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวรถค่ะเป็นสี ฮอตฮิตนะคะของ Street Bob ปีนี้เลยนะคะ เป็นดำส้มค่ะ หมายเลข1ดาว 7 ดวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฟดดำส้มแบบนี้เลยนะคะ มีชื่อสี Vivid Black นะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าของแต่งคันนี้ท่อเป็น2ออก1 TBR นะคะ กรองเป็น Screaming Eagle ค่ะ คันนี้จูน DIRECT TUNE นะคะ คันนี้แต่งแบบ CLUB STYLE ค่ะ ก็จะมีโม่ง CLUB STYLE นะคะ โม่งหัวลูกออสนะคะ แล้วก็ไฟหน้าก็เป็น LED นะคะ ลูกค้า แล้วก็มีชุดเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นค่ะเป็น VELEX นะคะ เป็นบลูทูธนะคะ แล้วก็ลำโพงค่ะเป็นของ JBL นะคะ ตุ๊กตาค่ะบวกกับแฮนด์ PAZOMA สูงรวมกันทั้งหมด 10 นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ AVON ค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ SADDLEMAN ค่ะ แคชบาร์นะคะ แคชบาร์หน้านะคะ แล้วก็แคชบาร์หลังเป็น CLUB STYLE นะคะ กาด oil cooler ค่ะ ใส่มาเรียบร้อยนะคะ วัยรุ่น CLUB STYLE นะคะ สีสวยด้วยค่ะ เป็นสีดำส้มนะคะ นี่เลย ฝาเดอร์บี้114 ค่ะ ลูกค้ารถปี 21 แท้เลข KT21 นะคะ แล้วก็สายหัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle ค่ะ สวยมากนะคะ สีนี้ฮอตมากนะคะ ลูกค้าฮิตมากๆค่ะสำหรับสีนี้นะคะ นี่ค่ะลำโพง JBL นะคะ เราเจ้าของคนเดียวค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยเบอร์โทรกับไลน์ค่ะอยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ